ไปไหนครับมี
เอาทุกหยดเลยเนาะสงสารจังเลยเนาะ
ทำอะไรกันมี
ฮะไปซื้อต้นไม้
เอามาทำอะไรฮะ
แต่งด้านหน้าห้อง พระอาจารย์ขอรับ
อืม
โซนเป็นโซนสำหรับ พระอาจารย์ ทำถวาย <coughs> ทำถวายสำหรับท่าน นั่งสมาธิอ่ะ ทำเรือนว่างรอบๆก็จะจัดเป็น สวนแบบ ง่ายๆอะค่ะ สวนธรรมชาติ เอ๋ก็ช่างถามเนาะ
อันนี้ต้องอนุโมทนากับพี่เพลินด้วยวันนี้เอารถเข้ามาเนี่ยมี
<laughs> ผู้ ผู้อะไรนะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ พี่เพลินณวัดนา
พี่เอาสีอะไรคะสีม่วง
เอานี้ด้วย
เดี๋ยวเริ่มคร่าวๆให้พี่ดูค่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ เก๋ถ่ายอะไร <laughs> ขออนุญาตค่ะ
อือฮึ
อาจารย์
กระท่อมน้อย กระท่อมน้อย
<laughs> เรือนว่าง
เรือนว่าง
เรือนว่างเรือนว่างน้อยๆ พอดีว่าเอ่อเดิมก็ ตรงนี้มี เหมือนแคร่นะเป็นสแตนเลสอยู่ นานแล้วไหมคะอาจารย์
อืม
แล้วก็เดิมก็จะล้อมด้วยต้นไม้ซึ่ง
ก็ อืม
ต้นไม้ก็ไม่น่าจะรอดเพราะว่ามันไม่ได้มีแดดถึงอะค่ะ
อืม
ก็จะได้แค่ไม้ที่มันเป็นแบบไม้ลำไร ค่ะแล้วทีนี้พอเอ่อน้ำมันเริ่มแบบไม่โอเคก็เลยขอ
อืม
แล้วบวกกับยุงมันเยอะก็เลยขอขออนุญาตขอโอกาสพระอาจารย์พัฒนาในส่วนนี้ไปด้วย
อะฮะ
โซนนี้จะเป็นโซนของเอ่อ ของพระอาจารย์ใช้ <laughs> ก็ ก็เลยปกติบางครั้งนะคะพระอาจารย์ก็ได้มาใช้ตรงโซนเนี้ยแต่น้อยครั้งเนื่องจากอาจจะไม่ได้สะดวกใช้อะนะคะ
อือฮึ อืม
ก็ สำหรับนั่งสมาธิ
อืม
<laughs> ก็เลยได้โอกาสทำเป็นเรือนน้อยๆค่ะ ดีไซน์ตอนนี้กำลัง ต้องบอกว่ากำลังปั้น
อือฮึ
<laughs> ก็เดี๋ยวใช้เวลาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูก็จะเป็นเป็นเรือนว่างน้อยๆ
อือฮึ อือฮึ
ถวายพระอาจารย์สำหรับไว้นั่งทำสมาธิ
อือฮึ
ค่ะ
อืม
ก็ก็ทำก็ทำเลยอะนะคะ
อืม
แล้วก็ตกแต่งสวนโดยรอบ เลือกต้นไม้ที่เขาอยู่อยู่ได้น่าจะรอดได้ดีแล้วก็น้ำก็เอ่ออ๋อน้ำก็ใส่
อืม
น่าจะมีพี่ๆเคยถวายมาเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอ๋
อือฮึ
อี เอ็ม
ถวายได้อีกนะคะ <laughs> จะได้น้ำสะอาดสะอาดร่วมถวายได้ถวายได้นะคะแล้วก็พี่เอ๋ทักท้วงว่านี้อันเนี้ยน่าจะใช้เวลาไม่นานนี้ไม่บอกให้หลายๆท่านเผื่ออยากจะร่วมกับนี้
อืม
บอกก็ได้ <laughs> โอเค จะร่วมก็ได้ยินดีค่ะเพราะว่าอันนี้นี้ก็ทำสไตล์นี้อะเนาะแบบว่าถวาย
อือฮึ
ก็ถ้าอยากจะร่วมกับนี้ก็ได้นะคะเนาะก็นั่นแหละค่ะเบอร์บัญชีที่ขึ้นนะคะก็ แต่ก็จะทำภาพให้ดูเรื่อยๆ
อืม
ค่ะพระอาจารย์ก็ให้ความเมตตาดูเช้ากลางวันเย็นเลยดูความ <laughs> จะดูว่าไอเดียนี้จะแบบไหน
อือฮึ
<laughs> ค่ะ
มีความคืบหน้า
ค่ะก็จะเป็นงาน
อืม
handmade
อะฮะ
ค่ะเป็นเป็นงาน handmade ค่ะเดี๋ยวจะ เอาให้ดูเรื่อยๆและถ้าเกิดว่า
อือฮึ
พี่ๆน้องๆสนใจกับนี้นะก็ที่เบอร์บัญชีวัดได้เลยนะคะขออนุญาตนะคะ
อืม
<laughs> ตอนแรกไม่ไม่ได้คิดอะไรค่ะกะว่าทำเองเล็กๆแล้วก็ถวาย
อะฮะ อืมๆ
ก็โอเค ยินดี
อือฮึ ก็วันนี้ก็ดู งานกัน เกือบทั้งวันเหมือนกันแต่ก็ ช่วงบ่ายไปช่วยคณะสงฆ์ท่านอบรม เอ่อ ในโครงการอบรมภิกขุบวชใหม่นะ อืมของทางอำเภอก็เลย เอ่อโฉบไปแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมา ดูงานต่อ แล้วก็ รู้สึกว่าเอ่อน่าจะต้องฉันยาอีกสักหน่อยก็เลยแวะไปฉันยานิดนึงเนี่ย
พระอาจารย์เพิ่งฟื้นไข้นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ค่อยพักต่อนะ
โอเค
ก็เรียบร้อยด้วยดีก็ต้องอนุโมทนาในทุกๆจาคะสมาทามาในโอกาสนี้นะก็ให้ได้ รับผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่กันทุกๆคนนะแล้วก็ให้ได้มรรคผลนิพพานกันทุกคน อนุโมทนาสาธุ
<laughs> อนุโมทนาค่ะ โอเค เพชรจะเข้ามา